วันที่12กันยายนพุทธศักราช2567เวลา15.37นาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งช้าวกว่าประเทศไทย5ชั่วโมงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิร,ร,ร,สร,ริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสโดยมีนายสรันเจริญสุวรรณเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและภรริยารวมทั้งข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องสีชมพูทอดพระเนรนิทัศการชุดไทยผ้าไหมและผ้าไทยประกอบด้วยชุดไทยดุสิตชุดไทยสิวาลายัยชุดไทยบรมพิมานและชุดไทยจักรพัิ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์จํานวนสี่องค์มาจัดแสดงได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยสิวาลัยฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานและฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้น นอกจากนี้ยังจัดแสดงเรื่องการนุ่งห่มสีตามวันแบบชาววังจากหนังสือบันทึกความทรงจำของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมติสกุลโดยเป็นที่นิยมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องสีทองทรงเปิดงานกิจกรรมเผยแพร่องคความรู้เกี่ยวกับชุดไทยและผ้าไทยมิชเชุดไทยพ a ส s t ยูเนสโกอินเทนซิเบิลเคิลเจอร์เฮอริเทซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้สถานเอกอัครราชทูตไทยทั่วโลกร่วมเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทยอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทย,ไทย,ไทยให้เป็นที่รู้จักต่อนานาชาติโดยเริ่มที่สถานเอกอัครราชาทูตณกรุงปารีสเป็นแห่งแรกในฐานะที่ทำ หน้าที่เป็นคณะผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโกเพื่อให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้ตระหนักและรับรู้เกี่ยวกับที่มาและความสำคัญของชุดไทยในฐานะของการเป็นวัฒนธรรมสากลที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยในการประยุกต์ให้เข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่ของโลกปัจจุบันและรับทราบรูปแบบที่ถูกต้องของชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำรัสถึงชุดไทยที่มีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องในประวัติศาสตร์โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งพัฒนาชุดไทยพระราชนิยมแบบต่างๆและพระราชทานให้เป็นชุดประจำชาติ จากนั้นทรงบรรยายเรื่องประวัติและพัฒนาการของผ้าไทยและการแต่งกายชุดไทยร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุชาทีราคานน o คณะบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีเนื้อหาสําคัญถึงพระราชการณียกิจของสมเดนนเจ็จพระรราน,นางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงคิดค้นและเป็นผู้นําในการสวมใส่ชุดไทยพระราชนิยมที่ตัดเย็บด้วยผ้าไหมและผ้าไทยประเภทต่างๆซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราช กัญญามีพระปณิธานในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ผ้าไทยโดยทรงนำความรู้และพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอรวมทั้งทรงนำแนวคิดที่เป็นสากลมาสร้างสารรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้มีความทันสมัยและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่29มกราคม2567และคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่26มีนาคม2567เห็นชอบการเสนอรายการชุดไทยความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อองค์การการศึกษาวิทา ศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกในปี2568โอกาสนี้มีพระดำรัสถึงหนังสือสีสร้างสรรค์คัน o r Creation ที่ส่งพระนิพนธ์ขึ้นเพื่อรวบรวมองค์ความรู้ทางด้านการย้อมผ้าด้วยสีจากธรรมชาติแก่ช่างทอผ้าให้เกิดแนวทางการพัฒนาผ้าไทยตอนนี้ก็พระนใช้เวลาหลายปีนะคะในการที่บอกทีมงานของออที่ทำงานกันนี่ว,ว่า โอเคเราเริ่มจากการว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยใช้การย้อมสีด้วยอะไรบ้างต้นไม้เป็นยังไงวัตถุดิบเป็นยังไงของเป็นยังไงพืชเป็นยังไงแล้วก็เวลารวมเล่มเนี่ยก็จะเป็นว่าต้นไม้ต้นนี้หน้าตาเป็นยังไงเอกลักษณ์ของมเมล็ดเป็นยังไงให้เขาวาเป็นอิลลัสเต,ตมาเพราะว่า ถ้าหนิงเรียนอยู่ที่นี่นี่หนังสือมันดีหนังสือมันสวยแล้วหนังสือมันมันเขาเรียกนันมันน่าอ่านแล้วมันน่ามันวิชาการบวกกับความการอธิบายที่ดีแล้วก็มีรูปภาพแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเวลาเราทำคนะุกบุ๊กเนาะก็จะมีรูปสูตต่างๆซึ่งเราก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้วก็แต่ละภาพมันก็จะไม่เหมือนกันอีกอันที่ให้หนิงสึกตื่นเต้นมากก็คือว่าบ้านเรา,าสามารถทำเฉดได้ย้อม ย้อมหนึ่งย้อมสองย้อมสามย้อมสี่ใครอยากได้เข้มสุดก็ย้อมครั้งแรกใครอยากได้อ่อนสุดก็น้ำไททาย,ทายแล้วยังไงหละ่ะแต่จังหวัดมีการฟิกสีไม่เหมือนกันอีกก็มันก็ต้องหนึ่งตำราหนึ่งเล่นก็ต้องบันทึกเอาไว้แล้วก็เป็นตำลาลักไทยไป ในการนี้ทอดประเนการแสดงแบบชุดไทยและผ้าไทยซึ่งแสดงให้เห็นถึงการแต่งกายแบบไทยในช่วงเวลาต่างๆของประวัติศาสตร์อันเป็นที่มาของชุดไทยพระราชนิยมในปัจจุบันประกอบด้วยชุดนุ่งโจงห่มสบายชุดนุ่งโจงห่มสบายใส่เสื้อแบบยุโรปชุดนุ่งจีบใส่เสื้อห่มสบายจีบทับด้วยผ้าสะพักชุดแบบธรรมเนียมล้านนานุ่งสิ้นเสื้อแขนกระบอกห่มสบายชุดภูไทยนุ่งสิ้นภูไทยห่ผมผ้าแพรวา ชุดสตรีอีสานใต้นุ่งสิ้นมัดหนีเสื้อคอกลมแขนกระบอกผมแพรขิดชุดบุรุษนุ่งจงกระเบนด้วยผ้าหางกระรอกเสื้อราชปะแตนและชุดนุ่งสิ้นคำต่อตินต่วยเสื้อลูกไม้สพายแพร่วง นอกจากนี้ยังมีการเสนอต้มยำกุ้งโดยเชฟชาวไทยซึ่งเป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติที่ใช้วัตถุดิบจากพืชสมุนไพรไทยและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วโลกโดยจะได้รับพิจารณาให้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามราดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สมัยที่19ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ด้วย